สำหรับใครที่กำลังเป็นของตายนะ ให้ดูคลิปนี้เลยนะคะ พลังงานบอกว่า คนรักของคุณน่ะ เขามีความรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของความรักเนาะ เกิดจากการที่ปัญหาสะสม แล้วก็อาจจะเป็นแบบในเรื่องของของตายนี่แหละนะคะ ที่เราเองอาจจะยอมเขามากจนเกินไป หรือรู้สึกว่าเออยังไงเราก็ยังอยู่ตรงนี้เนาะ คนรักของคุณเนี่ย เขามีลักษณะนิสัยเจ้าชู้นะคะ ไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาสองใบนะ เจ้าชู้แล้วก็เป็นคนที่แบบ เรียกว่าอะไรอะ โกหกเก่งอะ เออนะคะ ซึ่งตัวของคุณเองเนี่ยน่าจะเคยเจอ เหตุการณ์นะ การโกหก การโดนนอกใจหรืออะไรแบบเนี้ยอยู่บ่อยครั้งแล้วนะคะ แล้วสาเหตุหลักๆเลยคุณเองก็ให้อภัยเขานะ มันเลยทำให้ตัวเขาอะรู้สึกเคยตัวเนาะ แบบ นึกนึกหรืออยากจะทำอะไรกับเราก็ได้นะคะ ซึ่งมันก็ไม่ดีอะค่ะ มันก็ทำให้แบบ เขาทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนาะ ตัวเราเองอาจจะมีความรู้สึก อยากจะ ให้อภัย เพราะว่ารักเขามากๆ แล้วก็ มีความรู้สึกว่าเออ มีความหวังละกันว่าวันหนึ่งเนี่ย เขาจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ แล้วก็ไพ่ขึ้นไพ่เวรกรรมนะคะ ก็คือแบบมันก็เป็นกรรมของเราด้วยแหละนะ ที่ เกิดมาก็เจอความรักประเภทแบบ เจอคนนอกใจอยู่บ่อยครั้งนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นกรรมด้วยแหละที่มารักคนคนนี้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะตัดขาดจากคนคนนี้ได้นะคะ คือเหมือน มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ถามว่าทุกข์ไหมทุกข์นะ แต่ มันก็มีความสุขที่ได้อยู่กับเขานะ แล้วมันก็แบบ ไม่รู้จะจัดการความรู้สึกของตัวเองยังไง ก็คือมันมันรักเขาอะ มันรักเขาจนหมดหัวใจ มันก็เหมือนแบบ อยากจะตัด มันก็ตัดออกไม่ขาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเองอาจจะ ยัง คงต้องอยู่ ตรงนี้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ ไพ่ห้าถ้วยนะคะ ไพ่ห้าถ้วยก็คือไพ่ของความแบบ ที่เราแบบเออให้อภัยเขาหลายๆครั้ง แต่มันก็ ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะคะ ก็เป็นเหตุการณ์เดิมๆ ซ้ำๆเดิมๆ ที่ เขาเองก็ไม่ได้รู้สึกเกรงอกเกรงใจเราอะนะคะ ในการที่แบบให้อภัย แทนที่จะดีขึ้นกลับกลายเป็นมองว่าเออเราเป็นของตายนะ การที่เขาทำแบบนี้ยังไงท้ายที่สุดแล้วเราก็จะให้อภัยเขาอยู่เสมอ นะคะ มันก็เป็นการฝึกให้คนที่เรารักเนี่ยเคยตัวด้วยนะคะ แล้วมันก็เป็นกรรมของคุณด้วยนะ ไพ่ขึ้นเวรกรรมเนี่ย นะคะ คุณมักจะเจอแต่ความสัมพันธ์แบบนี้ประจำเลย แล้วก็แบบ เสียใจนะคะ เสียอกเสียใจ ไม่สามารถทำอะไรได้นะคะ เดี๋ยวบาร์บี้ขออนุญาตดู ให้ละกันนะคะ ว่าแล้วเราควรทำยังไงต่อนะ เหมือน คนเราเนาะคบกันนานไม่ได้แปลว่ามีความสุขเนาะ บางทีมันก็ toxic อะไรเอ่ย แต่ว่า มันอาจจะยังไม่ถึงเวลา ในการหมดกรรมที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ได้อะไรประมาณนี้ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ Queen of Wands Death เหมือนเราเองอ่ะ ก็รู้สึกว่าเราอ่ะ ก็คือยังมีคุณค่าไม่มากพอดีไม่พอด้วย ทุกครั้งที่เขานอกใจเราหรือทำพฤติกรรมที่แย่ๆกับเรา เราเองก็รู้สึกว่าเออหรือเราดีไม่พอที่ทำให้ คนคนหนึ่งแบบเลือกหรือสามารถที่จะหยุดหยุดอยู่ที่เราได้ เราอาจจะยัง แบบไม่ดีพออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ เราอาจจะต้อง เลิกคาดหวังในตัวคนอื่นมากขึ้นนะคะ คืออาจจะเลิกที่จะพึ่งพาคนอื่นมากขึ้น เราเหมือนอยู่ในสภาวะจำยอมนะคะ ที่ เราพึ่งพาความสุขของคนอื่นมากจนเกินไป คือหมายถึงว่าความสุขของเขาคือความสุขของเราอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเราอาจจะในเรื่องของการเงิน การดูแลตัวเองอะไรต่างๆ การพึ่งพาอาศัย เขาอาจจะยังมีผลประโยชน์กับเราที่เราจะจำเป็นที่จะต้องแบบยังพึ่งพาเขาอยู่นะคะ ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็มีความสุขได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาความสุขของใคร สิ่งสิ่งนี้ก็จะช่วยนะคะ ให้ตัวของคุณเองอะ คือมีความสุขกับชีวิตมากขึ้น แล้วก็ไม่ไม่ต้องแบบพึ่งพาความสุขของคนอื่นมากจนเกินไป ก็จะช่วยให้เราอะตัดขาดกับคนที่ไม่ดีกับเราได้มากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเราอะด้อยค่าตัวเราเองแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ได้มีคุณค่าอะไรหรือเรา อาจจะหาคนดีกว่านี้ไม่ได้แล้ว อันนั้นอันนั้นคือจุดบอดที่ทำให้เราอะอาจจะต้องยอมคนคนนี้เพราะเรารู้สึกว่าเราหาได้ดีมากที่สุดก็คือคนคนนี้แหละอะไรประมาณนี้ค่ะ The Chariot สาม สามถ้วย Page of Pentacles เอ่ อ การ move on จากคนคนนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เป็นอะไรที่ต้องใช้พลังมากๆ ความแข็งแกร่ง ความกล้าหาญ ซึ่งคุณยังไม่มีจุดตรงนั้น เพราะอย่างที่บอกอะค่ะ ว่าคุณอาจจะยังรักตัวเองไม่มากพอ เลยยอมให้คนอื่นทำร้ายเราอะไรอย่างเงี้ย ความสุขของเราคือ คือเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรายังต้องพึ่งพาความสุขจากคนอื่นอยู่ ดังนั้นมันเลยเป็นสาเหตุหลักๆเลยที่เราอาจจะไม่สามารถนะคะ ที่จะ ไปต่อ ในความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ ถ้าหากว่าเราไม่มีเขาเราอาจจะแบบ ไม่สามารถที่จะอยู่ต่อได้นะคะ นั่นคือจุดบอดหรือจุด บกพร่องทางความสัมพันธ์นะคะ ที่ ที่มันเกิดขึ้นนะ เริ่มต้นจากการรักตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเองก่อน แล้วก็ ถามใจของตัวเองให้ชัดๆว่า คือเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงใครได้อะค่ะ เราเคยคาดหวังมาโดยตลอดว่าเขาจะเปลี่ยน แต่ท้ายที่สุดแล้วเราได้คำตอบแล้วว่าเขาไม่เปลี่ยน ดังนั้นถ้าเขาไม่เปลี่ยนแล้วเราจะทำยังไงต่อ ถ้าเขาไม่เปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนที่ตัวเราอะค่ะ เราก็ต้อง เลือกที่จะจบที่เราเบาที่สุดอะ อืม ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าไพ่ขึ้นเวรกรรม ดังนั้นคุณกับเขามีกรรมร่วมกัน ดังนั้นอาจจะดึงกันออกยากนะคะ วิธีแก้ถ้าคุณอยากจะได้เขาในเวอร์ชั่นที่ดีกว่านี้ คุณยังรักเขาอยู่ แล้วก็คุณอยากให้เขาเนี่ยเลิกเจ้าชู้หรือทำตัวดีขึ้นนะคะ อาจจะลองแก้กรรมนะคะ อาจจะลองมาแก้กรรมดูก็อาจจะดีขึ้นนะ บางคู่จะเลิกกันแล้วสุดท้ายมันก็ดีขึ้น แต่ถ้าแก้กรรมไม่หาย คุณอาจจะต้อง เปลี่ยนคนใหม่เลยนะคะ ยังไงก็มาปรึกษากันก่อนก็ได้นะ เพราะบางครั้งกรรมมากกรรมน้อยมันก็แล้วแต่คู่นะคะ แล้วแต่คน แล้วแต่บริบทของแต่ละคนด้วยนะคะ ว่าอาจารย์จะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนเนาะ ก็ลองเข้าไปดูรีวิวกันก่อน เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ ถ้าอยากจะแนะนำอะไร Page of Pentacles นะคะ อันดับแรกเลยต้องเป็นคนที่หาเงินเก่งนะ ตัวเราเองนะคะ ต้องหาเงินเก่งนะ แล้วก็พึ่งพาตัวเองได้ดีนะคะ สิ่งสิ่งนี้มันก็จะช่วยนะคะ ให้ตัวของเราเองเนี่ยมีความสุขในชีวิตมากขึ้นนะคะ แล้วก็ บางคนน่ะ คือสาเหตุหลักๆที่อาจจะต้องยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic เพราะว่ากลัวความโสดก็มีนะคะ บางคนอาจจะแบบ เหมือนไม่อยากจะอยู่คนเดียว กลัว กลัวความโสดอ่ะ มันมีคนแบบนี้จริงๆนะ คนที่กลัวความโสดแบบ ไม่กล้าที่จะอยู่ เหมือนแบบไม่อยากนอนคนเดียว ไม่อยาก เหมือนแบบไม่อยากโสดอ่ะ เออ รู้สึกว่าการโสดมันไร้คุณค่า แต่ว่า หารู้ไหมว่าบางครั้งการโสดมันก็ยังดีกว่าการที่เรามีใครสักคนหนึ่งแล้วเหมือนไม่มีนะ เออ ต้องไปปรับ mindset ของตัวเองอะค่ะนะ แล้วก็แบบ คือถ้าเรา move on เราอาจจะมีโอกาสที่เราได้เจอคู่แท้ของเราจริงๆเนาะ ตราบใดที่เรายังเสียเวลากับคนที่ไม่ใช่อยู่อะค่ะ มันก็จะทำให้เราอะ เสียเวลาหรือยืดเวลาในการที่เราจะได้เจอคนที่ใช่มากขึ้น นะคะ แต่ถ้าเรายังยืนยันว่าเอาคนนี้แหละ ลองมาถามปรึกษาหลังไมค์ดูก่อนว่าคนนี้ใช่คู่เราจริงๆหรือเปล่า แล้วมีวิธีไหนที่ทำให้ดีขึ้นไหมนะคะ เพราะถามว่ามีโอกาสที่เขาเป็นคู่เราไหม มันก็มีนะ ในบางคู่เนี่ย แค่แก้กรรมก็สามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์กลับมาดีขึ้นได้แล้ว แต่ในบางเคสถ้าเขาไม่ใช่เนี่ย มันก็อาจจะยากขึ้น แล้วก็อาจจะแบบมีใหม่ก็อาจจะง่ายกว่าอะไรเงี้ย ทีเนี้ยเราต้องมีคำตอบให้ตัวเองให้ได้ก่อนว่าคนนี้ใช่คู่ของเราจริงๆหรือเปล่านะคะ ต้องหาคำตอบให้ได้ก่อนตรงนี้ มันคุ้มค่าไหมกับการที่เราแบบจะดึงเขากลับมาหรือจะไปต่อกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำอีกนะคะ The Empress คุณก็ผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าในการให้อภัยคนคนนี้ แต่ใจคุณก็ยังสู้ไม่ถอยนะคะ ก็ต้องยอมรับในความรักของคุณที่บริสุทธิ์ว่าเออคุณแบบรักคนคนนี้จริงๆนะ แล้วก็แบบ อยากที่จะแบบ ไปต่อกับคนคนนี้จริงๆ เลือกคนคนนี้ที่จะ สานความสัมพันธ์เนาะ บางคนอาจจะมีลูกด้วยกันแล้ว ก็คือไม่อยากให้ลูกอะแบบจะต้องกำพร้าพ่อแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มันก็ยังพอมีหวังอยู่นะสำหรับบางเคสนะ ถ้ามาแก้ตรงเนี้ยก็มีส่วนที่จะมีโอกาสจะเป็นกลับมาเป็นครอบครัวสุขสันต์นะคะ แต่มันก็ต้องมีจุดเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่ทำให้คนคนนี้คิดได้นะคะ เพราะเราอ่ะบอกเขาหลายรอบแล้วว่าให้เขาเปลี่ยนแต่มันเปลี่ยนไม่ได้อะค่ะ ดังนั้นมันก็ต้องมีจุด บางอย่างที่ทำให้เขาเปลี่ยนถามว่าเขามีโอกาสเปลี่ยนไหมก็มีโอกาสเปลี่ยนค่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้ครอบครัวสุขสันต์กลับคืนมาเนาะ คือมันมีโอกาสที่จะดีขึ้นค่ะ แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลานะคะ แต่มันต้องอันดับแรกเลยอะปัญหามันคือว่าเขาอะ แมว เขาต้องคิดให้ได้ก่อนนะคะ เหมือนแบบมันต้องมีเหตุการณ์ที่ทำให้เขา จิตใต้สำนึกของเขามันมันคิดได้ว่าเออเนี่ยไม่ควรทำแบบนี้อีกแล้วอะค่ะ แต่การที่คุณไปบอกไปนั่งบอกเขาว่าเออเนี่ยเธอหยุดเจ้าชู้ได้ไหมเธอแบบฉันเสียใจนะนู่นนี่เขาไม่ฟังหรอกนะคะ Justice เนาะแต่ข้อดีอย่างหนึ่งนะถ้าในกรณีที่คุณมาก่อนนะคุณเป็นแบบแฟนตัวจริงเป็นเมียตัวจริงอะนะ ข้อดีของเรื่องนี้อย่างหนึ่งก็คือว่าคนคนนี้เขา เลือกเลือกเราอะเลือกเลือกคนที่มาก่อนเลือกความถูกต้องมากกว่า คือต่อให้เขามีกิ๊กมีชู้กี่คน เขาก็จะเลือกแม่ของลูกนะคะเขาก็จะเลือกคุณอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าเขาจะเลือกมีคุณคนเดียวไหมก็ไม่เพราะคุณอาจจะเป็นแบบของตายอย่างที่บอกอะค่ะหรือหรือแบบ ทำให้เขาเบื่อหน่ายอะไรบางอย่างอะค่ะอืมแต่เขาก็ไม่ทิ้งลูกทิ้งเมียนะเออเขาก็ไม่ทิ้งแฟนที่เป็นตัวจริงของเขานะ กล้านอกใจแต่ไม่กล้าเลิกกับแฟนตัวจริงนะเออมันก็อาจจะยังเป็นข้อดีบางอย่างที่คุณอาจจะรู้สึกว่าอย่างน้อยที่สุดเขาก็เป็นพ่อที่ดีให้กับลูกได้แม่ที่ดีให้กับลูกได้แต่กับความสัมพันธ์ของเราเขาไม่เคยมีเราแค่คนเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วก็ยิ่งทำให้ตัวของคุณเองรู้สึกว่าเออเราไม่มีค่าหรออะไรประมาณเนี้ย Hermit นะคะแล้วก็เจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำอีกกับปัญหาเดิมๆแปดดาบอ่ะมันไม่ไม่เคยจะจบอะเนาะ ปัญหานี้มันก็ยังคงอยู่นะคะ แต่มันก็ผูกพันเนาะผูกพันกับคนคนนี้ มากๆมากไปแล้วอะ จะให้เลิกกันมันก็ค่อนข้างยากอะนะคะ Judgment แล้วก็อาจจะเป็นกรรมด้วย <laughs> อย่างที่บอกนะคะคือถามว่ามีโอกาสเป็นคู่ไหมคุณกับเขาก็มีโอกาสที่จะเป็นคู่กันแต่มันอาจจะต้องแก้กรรมตรงเนี้ยที่มัน มันทำให้ความสัมพันธ์อ่ะมันมีบุคคลที่สามเข้ามาตลอดอาจจะเป็นกรรมของคุณด้วยนะคะที่คุณเป็นคนที่เวลาคบใครนะคะสังเกตว่าเรามีกรรมเรื่องความรักในเรื่องนี้ยังไงบ้างสังเกตจาก บางทีเราเปลี่ยนแฟนแล้วเรายังโดนนอกใจซ้ำๆอะไรแบบเนี้ยนะคะก็คือเราติดกรรมเรื่องนี้เราก็ต้องแก้ไข ให้มันดีขึ้นอะไรประมาณเนี้ยนะคะก็มีโอกาสที่จะเป็นคู่ไหมมันก็มีนะเพราะว่าหลายคนก็แต่งงานกันแล้วนะเนี่ยเนี่ยได้แต่งงานกันขนาดนี้แล้วอะเออ มันติดติดแค่เรื่องนี้แค่นั้นเองนะคะมันมีโอกาสที่จะดีขึ้นอืมความสัมพันธ์นี้มันยังมีหวัง ที่จะดีขึ้นนะคะ ก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้ดีขึ้นนะคะพิมพ์สาธุห้าห้าห้ามาเดี๋ยวอาจารย์จะช่วย manifest ด้วยนะคะให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นก็ขอให้เขาคิดได้ละกันยังไงความสัมพันธ์นี้มันก็ต้องมีจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาคิดได้นะคะแล้วแล้วเขาต้องอยากเปลี่ยนด้วยตัวเองเท่านั้นมันไม่ใช่การเปลี่ยนเพราะเราไปบอกให้เขาเปลี่ยนนะคะคนเราเนี่ย เขาจะเปลี่ยนต่อเมื่อเขาอยากเปลี่ยนอะไรประมาณนี้มากกว่านะคะยังไงก็พิมพ์สาธุมาแล้วก็อธิษฐานมาก็หวังว่าเขาจะเปลี่ยนนะคะไปในทิศทางที่ดีขึ้นตามที่ไพ่บอกแล้วไว้เจอกันค่ะทุกคนบ๊ายบาย